สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แพรนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ Prae Praethong นะคะ วันนี้แพรก็จะมาให้เคล็ดลับดีๆนะคะ ทั้งหมด 4 เคล็ดลับนะคะ การที่เราจะทำตัวให้โดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นนะคะ ข้อแรกนะคะ ได้รับข้อมูลอะไรดีๆมานะคะ เราก็ควรที่จะคิดวิเคราะห์ทบทวนแล้วก็ take action เลยนะคะ take action หมายความว่าคือเราต้องลงมือทำทันทีนะคะ เพราะว่าการทำทันทีเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสตาร์ทหรือว่าออกตัวได้เร็วกว่าคนอื่นนะคะ ส่วนข้อที่ 2 ก็คืออย่าลังเลว่าเราอย่าสงสัยเราต้องมีความเชื่อนะคะ ในสิ่งที่เราทำว่าเราเชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง โดยความคิดที่เราคิดมาแล้วค่ะ ให้เรารีบลงมือทำเลย อย่าลังเล ให้เรามีความเชื่อแล้วเราก็มีความมั่นใจนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือเราต้องโฟกัส โฟกัสหมายความว่าในทุกครั้งที่เราไม่วอกแวกและโฟกัส มันจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็ว ถ้าเรามัวแต่ระแวดระวังคนรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะ ข้างๆเราจะไม่มีพลังที่จะโฟกัสในสิ่งนั้น คือเราต้องมุ่งหน้าตรงไป แล้วก็คิดอยู่เสมอว่าเราต้องไป
ให้เร็วแล้วก็
ให้เร็วที่สุดค่ะ อย่ารีรอ หมายความว่าทุกครั้งที่เราได้รับข้อมูลดีๆมาแล้วเราคิดไปคิดมาคิดมากมายอะค่ะ จนผ่านไป 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง สุดท้ายก็เป็น 1 วัน สุดท้ายก็เป็น 2 วัน สุดท้ายก็เป็นวีคหนึ่ง สุดท้ายก็เป็นเดือนหนึ่งจนปีหนึ่ง พอเรารีรอไปมาคิดไปคิดมาคิดกลับไปกลับมา มันทำให้เราก็ยังอยู่ที่จุดจุดเดิมนะคะ โดยที่เราไม่มีการพัฒนาเลย อันนี้แพรก็จะมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อที่เป็นเคล็ดลับของคนที่มีความโดดเด่น แล้วก็มีความแตกต่างจากคนอื่นนะคะ อันนี้เป็นข้อแนวคิดนะคะ วันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย ไว้พบกันค่ะ